ทำทุกวันให้มีความสุข ตกลงถามอะไรมาเอ่ย นะถามว่าการงานเป็นเซลแมนดีไหมและการเงินบั้นปลายดีไหมโอเคสองคำถาม
ดวงนี้ ดวงเนี่ยนะ เขาเป็นเซลแมนดีมาก เป็นเซลแมนดีมากรูปดวงเนี่ยจะเริ่มมีงานทำตั้งแต่ตรงนี้
นะฮะ
พอตรงเนี้ยได้ขยายตลาดเกี่ยวกับงานการได้เยอะแยะมากมาย
เป็นไงตอนนี้วิ่งขาขวิดเลยไหม
แบบ แล้วมีสิทธิ์วิ่งไปต่างประเทศด้วยหรือได้ไปต่างประเทศเนี่ย ในปีเนี้ย ได้ไป
นะ
ใน5 ปีเนี่ยได้ไป
ม้าควบหน้าดูเลยตอนนี้
แล้วก็จะขยายงานการได้เยอะแยะเลย
การงานการเงินดีมาก เป็นเช่นนั้นไหมคะเจ้าของดวง นะฮะอันนี้เรียกว่าอยู่ในช่วงตั้งตัว
เขาเริ่มดีตั้งแต่ตรงนี้ ตั้งแต่23แล้วปีนี้28แล้วมันจะงานการจะขยายมากขึ้นไปอีก แล้วไปไกลถึงต่างประเทศได้ด้วย หรือเปลี่ยนงานใหม่ที่ขยายไปไกลก็ได้ แล้วสร้างเนื้อสร้างตัวได้สบายมาก
ดีไหมงานเยอะจริงครับโอเค confirm แล้วนะฮะ ม้าควบนะฮะคุณไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะคะยิ่งวิ่ง เงินยิ่งมานะ สมกับทำทุกวันให้มีความสุขนี่
ยิ่งขยันเงินยิ่งงอกไม่ให้อยู่เฉยๆสร้างตัวได้สบายมาก
งานเยอะจริงครับนะฮะ ดวงจะดีหรือไม่มันขึ้นอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละบุคคลนะคะแข่งบุญแข่งได้แข่งวาสนาแข่งไม่ได้นะคะวาสนาเนี่ยนะคะ
ไม่
พอเราตั้งดวงขึ้นมาปั๊บเราก็จะรู้เลยว่าดวงไหน เป็นเช่นไรดวงยาจกดวงเศรษฐีนะคะมันขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะคะ
ไม่
ฉะนั้นไม่ต้องไปอิจฉา คนอื่นเขานะฮะถ้าดวงเราไม่ดีก็ต้องโทษตัวเองนะฮะว่า ไม่เลือกยามที่ดีมาเกิดนะคะ
ไม่ต้องไปเสริมแต่งใดๆทั้งสิ้น ถ้าไปเสริมมากบางทีเสริมแล้วเสริมพลาด
เกิดเสริมผิด นะคะไม่น่ากังวลนะคะตอนนี้รีบ นะ มีงานมาคนอื่นนี่ตอนนี้ไม่มีงานกันของคุณนี่นะ รีบเครียดงานเลยหางานคือเงินเงินคืองาน นะคะงานเยอะจริงอันนี้ไม่มีปัญหาละ